เพื่อนๆรู้ไหมคะว่านิสัยที่มันขัดขวางการ manifest ไม่ให้สำเร็จเนี่ยมีนิสัยอะไรบ้าง วันนี้ครูโชจะมาบอกแค่สองนิสัยพอ นิสัยแรกก็คือนิสัยของการสงสัยนั่นเอง เวลาคุณสงสัยอ่ะมันจะมีความแบบกังวลอยู่ข้างในแล้วว่าเอ๊ะมันได้หรือไม่ได้วะ อันเนี้ยถ้าเริ่มสงสัยแล้วนะคะ คุณจะ manifest ไม่สำเร็จนะคะ อีกนิสัยหนึ่งก็คือนิสัยของความกลัว ถ้ายิ่งคุณกลัวเมื่อไหร่ หยุดก่อนเลยนะ หยุดก่อน หยุดที่จะ manifest ก่อนนะคะ คุณต้องไปปรับอารมณ์ของคุณก่อน อย่างอย่างเช่น ยกตัวอย่าง ถ้าอย่างคุณกลัวใช่ไหม จะแก้นิสัยนี้ยังไงก็คือให้คิดเลยว่าแย่ที่สุดถ้ากลัวเนี่ยคือเรากลัวว่ามันอาจจะแบบเอ้ยไม่มีคนดูกลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะแย่ลง ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าแย่สุดของเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นอะไร ถ้าเรารู้แล้วสิ่งนั้นมันไม่ทำให้เราตาย ไม่ทำให้ชีวิตเราแย่ลง ลืมไปได้เลยค่ะ คุณต้องปรับพลังงานให้แบบมาระดับกลางก่อนเลย ก่อนที่จะ manifest เรื่องความกลัวกับความสงสัยมันจะขัดขวางการ manifest ของคุณต้องเลิกทำนะคะอันนี้